หลักกรรมในพระพุทธศาสนา เทวทูตสูตรนี้ จึงแฝงคติธรรมที่สุขุมอยู่มาก แต่แสดงเป็นปุคลาธิฐาน คือตั้งเรื่องขึ้นเป็นบุคคลมีตัวตนและแสดงนรกตามเขาคติความคิดเรื่องนรกในชาดกดังกล่าวนั่นแหละ แต่ปรับปรุงรวบรัดเข้า แต่พระอาจารย์ก็ยังอธิบายให้เข้ากันกับนรกในชาดก คืออธิบายว่า มหานิรยะที่กล่าวในเทวทูตสูตรก็คืออเวจินิรยะหรืออเวจีนรก อเวจีในชาดกสำหรับบาปหนัก แต่มหานิรยะในพระสูตรเป็นนรกกลางสำหรับบาปทั่วไป เพราะมิได้ระบุประเภทชนิดของบาปไว้ ทั้งในพระสูตรนี้ยังเอื้อถึงกฎหมายบ้านเมือง แสดงราชทัณฑ์เป็นเทวทูตอย่างหนึ่ง เพราะแม้จะไม่คำนึงถึงคติธรรมดานึกถึงกฎหมายบ้านเมืองเกรงราชทัณฑ์ก็ยังช่วยให้ละเว้นทุจริตต่างๆตามกฎหมายได้ เป็นเข้าเงื่อนให้เห็นความสัมพันธ์แห่งชาติและศาสนาเหมาะดีอยู่ และในเทวทูตสูตรนั้นไม่ได้กล่าวว่านรกอยู่ที่ไหน ต่างจากคติที่กล่าวว่านรกอยู่ใต้แผ่นดินนี้ลงไป ซึ่งพระอาจารย์นำมาอธิบายนรกที่กล่าวในชาดก พิจารณาดูจะเห็นได้ว่า คติความคิดว่านรกอยู่ใต้พื้นแผ่นดิน น่าจะเป็นของเก่ากว่า คือเก่าแก่มาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เช่นเดียวกับคติเรื่องกัป กัลป์และสี่ทวีป แล้วจึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นคติความคิดที่ไม่แสดงว่าอยู่ที่ไหน ทั้งในพระสูตรนั้นกล่าวว่า สัตว์นรกไม่ตายจนกว่าจะสิ้นกรรม ต่างจากที่พระอาจารย์อธิบายในชาดกว่าตายแต่เกิดอีกทันที ยังมีนรกอีก10 ชื่อ ต่างจากชื่อนรกที่กล่าวแล้ว แสดงไว้ในคัมภีร์ชั้นบาลีเหมือนกัน ไม่ได้กล่าวถึงวิธีทรมาน แสดงแต่ระยะการที่สัตว์นรกจะต้องเสวยทุกข์ตั้งแต่นรกที่1จนถึงที่10ยืดยาวกว่ากันขึ้นไปโดยลำดับอย่างกำหนดการจำคุกในกฎหมายคือ 1. อภุทะ มีเกณฑ์นับดังนี้ เมล็ดงาโกศลเต็มเกวียน อันบรรทุกน้ำหนักได้20ขารีหรือ4ปัฏฐมคตเป็น1ปัฏฐโกศล4ปัฏฐะนั้นเป็น1อรหกะ4อรหกะเป็น1โทนะ4โทนะเป็น1มานิกะ4มานิกะเป็น1ขารี ล่วงแสนปีหยิบเอาออกเสียเมล็ดหนึ่ง เมล็ดงานั้นจะหมดก่อนอภุทะหนึ่ง 2. นิรพุทธะหนึ่งเท่ากับ20อภุทะ 3. อภัพพะหนึ่งเท่ากับ20นิรพุทธะ 4. อะหะหะหนึ่งเท่ากับ20อภัพพะ 5. อัตตะหนึ่งเท่ากับ20อหะหะ 6. กุมุทะหนึ่งเท่ากับ20อัตตะ 7. โสคันธิกะหนึ่งเท่ากับ20กุมุทะ 8. อุปละหนึ่งเท่ากับ20โสคันธิกะ 9. ปุณธริกาหนึ่งเท่ากับ20อุปละ 10. ปมุทะหนึ่งเท่ากับ20ปุณธริกะ พระอาจารย์แสดงการคำนวณปีไว้ดังนี้ ร้อยแสนเป็นโกฏ ร้อยแสนโกฏเป็นปโกฏ ร้อยแสนปโกฏเป็นโกฏปโกฏ ร้อยแสนโกฏปโกฏเป็นนหุต ร้อยแสนนหุตเป็นนินนหุต ร้อยแสนนินนหุตเป็นหนึ่งอภุทะ20อภุทะเป็นหนึ่งนิรพุทะ ต่อจากนั้นก็คูณด้วย20โดยลำดับ และท่านอธิบายว่าอภุทะเป็นต้น ไม่ใช่เป็นนรกแผนกหนึ่ง แต่หมายถึงเกณฑ์คำนวณระยะกาลที่จะต้องไม่ทรมานอยู่ในอวีจินิรยะนั่นเอง เมื่อมีระยะกาลยืดยาวที่จะพึงคำนวณด้วยอภุทะคณนาก็เรียกว่าอภุทะ นิรพุทะเป็นต้น ก็เช่นเดียวกัน ตามอธิบายของท่านนี้ชื่อทั้งสิ้นนี้จึงเป็นชื่อสังขยาเหมือนอย่างคำว่าโกฏนหุตเป็นต้น นรกรอบนอก บางคราวสัตว์นรกหนีออกไปได้ทางประตูใดประตูหนึ่ง แต่ก็ไปตกนรกใหญ่ซึ่งมีอยู่หลายนรกด้วยกัน ตั้งอยู่ถัดกันออกไปโดยลำดับคือ 1. คูดนิรยะแปลว่า นรกคูด มีสัตว์ปากแหลมเหมือนอย่างเข็มพากันบ่อนผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อกระดูกเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนักแต่ก็ไม่ตาย 2. กุกกุลนิรยะแปลว่า นรกเท่ารึง อยู่ถัดจากนรกคูดไป เต็มไปด้วยถ่านเพลิงมีเปลวร้อนแรงสุมเผาให้เร่าร้อนแต่ก็ไม่ตาย 3. สิมภริวนนิรยะแปลว่านรกป่าไม้งิ้วอยู่ถัดจากนรกเท่ารึงไป มีป่างิ้วใหญ่แต่ละต้นสูงตั้งโยชน์มีหนามยาว16 นิ้วร้อนโชนถูกให้ปีนขึ้นปีนลงต้นงิ้วถูกหนามทิ่มแทงเจ็บปวดร้อนแรงแต่ก็ไม่ตาย 4. อสิปตะวนนิรยะแปลว่า นรกป่าไม้มีใบคมดุจดาบเมื่อถูกลมพัดก็บาดมือเท้าใบหูและจมูกให้เกิดทุกขเวทนาเผ็ดร้อนแต่ก็ไม่ตาย 5. คาโรทกะนทีนิรยะ แปลว่า นรกแม่น้ำด่างหรือน้ำกรด อยู่ถัดไปจากนรกป่าไม้มีใบคมดุจดาบ เป็นที่ตกลอยไปตามกระแสบ้างทวนกระแสบ้าง รีรีขวางขวางบ้างเสวยทุกขเวทนาเผ็ดร้อนแต่ก็ไม่ตาย นายนิรยาบาลเอาเบ็ดเกี่ยวขึ้นมาบนบก ถามว่าอยากอะไรเขาบอกว่าหิว นายนิรยาบาลเอาขอเหล็กแดงงัดปากยัดก้อนเหล็กแดงเข้าไป ไหม้ริมฝีปากไหม้ปากคออก ผ่าเอาไส้ใหญ่ไส้น้อยออกมาทางเบื้องล่าง แต่ถ้าเขาบอกว่ากระหาย นายนิรยาบาลงัดปากเอาทองแดงละลายคว้างกรอกเข้าไปในปาก เผาอวัยวะที่กล่าวแล้วนำออกมาเบื้องล่าง เสวยทุกขเวทนาเผ็ดร้อนแต่ก็ไม่ตาย นรกแม่น้ำด่างนี้พระอาจารย์อธิบายว่าเรียกว่านรกแม่น้ำเวตรณีชื่อเดียวกับนรกบริวารในชาดกที่กล่าวมาแล้ว นายนิรยาบาลเอาตัวใส่เข้าไปในมหานิรยะอีก เขาเสวยทุกขเวทนาแรงกล้าถึงเพียงนั้นก็ไม่ตายจนกว่าจะสิ้นกรรม พระยายม ในท้ายพระสูตรกล่าวว่า ยมราชคิดถึงเหล่าสัตว์ผู้ทำบาปถูกทำกรรมกรต่างๆอย่างนั้นยมราชเองปรารถนาความเป็นมนุษย์และได้พบได้ฟังธรรมได้รู้ธรรม ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งอุบัติขึ้นในโลก พระอาจารย์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ยมราชเป็นราชาแห่งเปรตที่มีวิมาน ในคราวหนึ่งเสวยทิพยสมบัติ ในคราวหนึ่งเป็นธรรมิกราชเสวยกรรมวิบาก และกล่าวถึงพระเทวทัตว่าบังเกิดในมหานิรยะหรืออเวจินิรยะนั้นยืนถูกทรมานอยู่ เท้าทั้งสองจมพื้นโลหะถึงข้อเท้ามือทั้งสองจมฝาโลหะถึงข้อมือ ศีรษะเข้าไปในเพดานโลหะถึงคิ้ว เหลาโลหะอันหนึ่งออกจากพื้นเบื้องล่างแทงร่างกายทะลุขึ้นไปในเพดาน หอกอันหนึ่งออกจากฝาทิศตะวันออกแทงทะลุหทัยไปเข้าฝาทิศตะวันตก หอกอีกเล่มหนึ่งออกจากฝาทิศเหนือแทงทะลุซี่โครงไปเข้าฝาทิศใต้ถูกตรึงแน่นไม่หวั่นไหวไม่อยู่ ซึ่งมีรูปเขียนไว้ในโบสถ์บางแห่ง คติเรื่องนรก ในพระสูตรที่กล่าวมา ดูก็คล้ายคลึงกันกับในชาดก แต่มีเพี้ยนกันดูน่าจะมีคติความคิดในสายเดียวกัน แต่ปรับปรุงแก้ไขให้เข้าหลักธรรมในพระพุทธศาสนามากขึ้นและให้มีความกว้างขวางขึ้น นรกในเนมิราชชาดกกล่าวถึงนรก15ขุมซึ่งพระเจ้าเนมิราชเสด็จไปเที่ยวดู ส่วนในสังกิจจชาดกกล่าวถึงนรก8ขุม ดูก็น่าจะมาจากคติความคิดสองฝ่ายแต่พระอาจารย์อธิบายให้เกี่ยวกันว่านรก8ขุมนั้นมีนรกบริวารอีกขุมละ16ทั้งยังมีนรกอนุบริวารอีกมากมายและนรกที่พระเจ้าเนมิราชเสด็จไปเที่ยวดูนั้นเป็นนรกบริวารของนรกที่หนึ่งที่กล่าวในสังกิจจชาดกจึงต้องเพิ่มเข้าอีกขุมหนึ่งให้ครบ16คือนรกไม้งิ้วดังกล่าวในไตรภูมิพระร่วงและยังได้อธิบายถึงบาปประเภทชนิดต่างๆที่ทำให้ไปตกนรกต่างๆเหล่านั้น แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วก็ยังไม่ได้เหตุผลและหลักเกณฑ์เพียงพอทั้งบาปต่างๆที่ไม่ได้ระบุไว้ก็มีอีกมาก ครั้นมาถึงเทวทูตสูตรไม่ได้ระบุประเภทชนิดของบาปโดยเฉพาะไว้ แต่ระบุรวมกันไปว่าประพฤติทุจริตต่างๆเป็นต้น เท่ากับวางแม่บทใหญ่ไว้ว่า เมื่อประพฤติทุจริต ก็จะต้องไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น เป็นการแสดงเข้าหลักใหญ่เหมือนอย่างคำว่าทำชั่วได้ชั่ว เมื่อกล่าวถึงนรกก็แสดงนรกเป็นหลักไว้เพียงหนึ่งคือมหานิรยะ นอกจากนั้นเป็นนรกประกอบทั้งได้กล่าวถึงเจ้านรกคือยมราช มีนายนิรยบาลทั้งหลายเป็นลูกมือ ส่วนในชาดกไม่ได้กล่าวถึงยมราช กล่าวถึงแต่นายนิรยบาลซึ่งมีอยู่ในนรกขุมตื้นๆหน้าที่ของยมราชคือเป็นผู้ซักถามผู้ที่ทำบาปที่ถูกนำตัวเข้าไป หลังซักถามคือเทวทูตห้า ถ้าพิจารณาดูตรงๆก็ยากที่จะเข้าใจว่าจะใช้เป็นกฎเกณฑ์สำหรับวินิจฉัยได้อย่างไร แต่เมื่อพิจารณาโดยหลักธรรม ก็อาจจะเห็นความมุ่งหมายว่า คนที่ทำบาปทุจริตต่างๆนั้น ก็เพราะมีความประมาท ไม่ได้คิดพิจารณาว่าเกิดมาแล้วจะต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ไม่ได้คิดถึงราชทัณฑ์คือไม่เกรงกฎหมายบ้านเมืองเรียกว่าไม่เห็นเทวทูต นรกในนิกายลามะ นรกทั้ง10ตามที่กล่าวมานี้ ท่านได้ใช้คำว่านิรยะประจำอยู่ทุกๆคำดูเขาเงื่อนจะเป็นนรกอีกแผนกหนึ่ง ได้พบในหนังสือกล่าวถึงนรกตามลัทธิลามะของทิเบตกล่าวว่า นรกมีสองส่วนคือ นรกร้อนและนรกเย็น ผู้เรียบเรียงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะพระพุทธศาสนาฝ่ายเหนือแผ่ไปตั้งอยู่ในท้องถิ่นที่หนาวเย็น จึงมีนรกเย็นขึ้นอีกส่วนหนึ่ง แต่พระพุทธศาสนาฝ่ายใต้แผ่ไปตั้งอยู่ในท้องถิ่นที่มีอากาศร้อนไม่มีอากาศหนาวเย็นร้ายกาจจึงมีแต่นรกร้อนเท่านั้น นรกร้อน8ขุมตามลัทธิลามะนั้นมีชื่อเหมือนกันกับนรกใหญ่8ขุมทางฝ่ายใต้และตั้งอยู่ก้นบึ้งของแผ่นดินเช่นเดียวกัน ส่วนนรกเย็นอีก8ขุมตั้งอยู่ภายใต้ของกำแพงที่วงรอบโลกหรือจักรวาล มีภูเขาน้ำแข็งล้อมรอบ และมีนายนิรยาบาลที่น่ากลัวเหมือนในนรกร้อน มีชื่อเป็นภาษาสันสกฤตดังต่อไปนี้ 1. อรพุทธะ แปลว่าบวมเจ็บปวด คือสัตว์นรกที่นี่ถูกใส่ลงไปแช่น้ำแข็งที่เลื่อนไหลไป มีร่างกายเช่นมือเท้าบวมเบ่ง เจ็บปวดด้วยความหนาวเย็น ภาษาบาลีว่าอพุทธะเป็นชื่อนรก10ขุมที่1 2. นิลละพุทธะ ร่างกายเช่นมือเท้าบวมเบ่งยิ่งขึ้น เป็นเม็ดเจ็บปวด มีโลหิตไหลออกซิบๆเจ็บปวดรวดร้าวด้วยความหนาว ภาษาบาลีว่านิรพุทธะเป็นชื่อนรก10ขุมที่2 3. อัตตะ คือร้องไม่เป็นภาษาด้วยความทุกข์ทรมาน ภาษาบาลีว่าอัตตะเป็นชื่อนรก10ขุมที่5 4. หหวะ คือหนาวเย็นยิ่งขึ้นจนลิ้นแข็งร้องแต่ว่าฮะฮะเท่านั้นคล้ายอภัพพะ ซึ่งเป็นชื่อภาษาบาลีของนรก10ขุมที่3 5. อะหะหะ ขากรรไกรและฟันกระทบกันเพราะความหนาว ภาษาบาลีอย่างเดียวกันเป็นชื่อนรก10ขุมที่4 6. อุตปละ อาการบวมเบ่งเจ็บปวดของร่างกายบวมเบ่งมากจนเหมือนดอกบัวเขียว ภาษาบาลีว่า อุปปละเป็นชื่อนรก10ขุมที่8 7. ปัทมะ อาการบวมเบ่งที่มีโลหิตไหลซิบๆพุพองมากขึ้นจนเหมือนดอกบัวแดง ภาษาบาลีว่าปทุมะเป็นชื่อนรก10ขุมที่9 8. ปุณธริกะ อาการบวมเบ่งที่มีโลหิตไหลซิบๆนั้นบวมเบ่งมากขึ้นจนเนื้อหลุดออกจากกระดูกเหมือนกลีบดอกบัวใหญ่หลุดออกไป มีนกและแมลงปากเหล็กจิกกัดได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ภาษาบาลีก็ว่า ปุณธริกเป็นชื่อนรก10ขุมที่10นรกเย็น8ขุมดังกล่าวนี้ได้เทียบกับนรก10ไว้ด้วยแล้วมีชื่อเดียวกันเกือบทั้งหมดต่างแต่ใช้ภาษาบาลีหรือมคธฝ่ายหนึ่ง ใช้ภาษาสันสกฤตฝ่ายหนึ่ง นรก10มีเพิ่มกุมุทะหรือที่6และโสคันธิกะหรือที่7 นรกแปดก็ขาดสองชื่อนี้แม้จะชื่อเดียวกันแต่ก็เรียงลำดับสับกันดังที่เทียบไว้แล้ว น่าตั้งข้อสังเกตว่ามาจากเขาคติเดียวกันฝ่ายไหนจะได้จากฝ่ายไหนไม่อาจทราบได้ ส่วนคำอธิบายต่างกันไปคนละอย่าง ทางลัทธิลามะของทิเบตนั้นมีกล่าวต่อไปว่า ยังมีนรกที่เป็นด้านหน้าที่ทางออกจากนรกใหญ่อีกสี่ส่วนคือ 1. อัคนินรกแปลว่าขุมไฟ เต็มไปด้วยเถ้าถ่านที่ร้อนแรงทำให้หายใจไม่ออก เป็นเถ้าถ่านของซากศพและสิ่งปฏิกูลทุกชนิด 2. กุณปังกะแปลว่าสถานแห่งซากศพ อยู่ถัดไปจากอัคนินรก 3. คุรธาราวนะแปลว่า ป่าไม้คมมิโกน คือป่าไม้แห่งหอกและจักรอันคมเหมือนใบมิโกนอยู่ถัดไปจากนรกที่สอง 4. อสิธาราวนะแปลว่าป่าไม้คมดาบ คือป่าไม้ใบเป็นดาบอยู่ถัดนรกที่สาม แต่มีแม่น้ำแข็งคั่นอยู่ สัตว์นรกนี้จากนรกที่สามข้ามแม่น้ำนั้นได้แล้วขึ้นฝั่งเป็นนรกที่สี่ต้องถูกใบไม้คมดาบบาดเจ็บทรมาน มีพิธีสวดสำหรับผู้ตายขอให้แม่น้ำแข็งซึ่งใหญ่โตปานมหาสมุทรเป็นลำธารเล็กๆและขอให้ต้นไม้คมดาบกลายเป็นต้นกัลปพฤกษ์ อำนวยความสำเร็จปรารถนาสิ่งต่างๆนรกรอบนอกเหล่านี้ดูเขาเดียวกันกับนรกรอบนอกของนรกใหญ่ในเทวทูตสูตร น่าจะมาจากคติเดิมเดียวกัน และนรกเย็นขุมที่หนึ่งคืออรพุทธะหรืออพุทธะใช้ชื่อเดียวกันกับกำเนิดรูปกายในครรภ์มารดาที่แสดงไว้ใน อินทกสูตรสังยุตตนิกายว่าสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นกะละละสัปดาห์ที่สองเป็นอพุทธะหรืออัมพุทธะคือเริ่มมีสีเรื่อยๆเป็นน้ำล้างเนื้อแต่ยังเหลวเหมือนดีบุกเหลว ซึ่งจะแสดงในพรรษาที่7ในลัทธิลามะนั้นยังกล่าวว่า มีนรกภายนอกอีกมากมายจำนวนถึง 84,000 โดยมากตั้งอยู่บนพื้นโลก ในภูเขาในที่รกร้าง ในที่ร้อน ในทะเลสาบ โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป